ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับ Phone Story นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงนะครับผม ร่างพรบภาษีที่ดินนะครับผม ที่น่าสนใจนะครับ ในปี หกสาม เนี่ยเขาจะเริ่ม เริ่มใช้พรบฉบับนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูว่า พรบฉบับนี้ มีผลอะไรบ้าง แล้วก็ จะเก็บภาษีที่ดินเนี่ยลักษณะไหนนะครับผม ครับ ภาษีที่ดินนะครับ และสิ่งปลูกสร้าง พศสองห้าหกสอง นะครับ จะมีผลบังคับใช้นะครับ และเริ่มจัดเก็บรายได้เข้ารัฐเนี่ยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกสาม นะครับ ก็คือเริ่มเก็บตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับผม นะครับ เจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ จะต้องส่งเอกสารนะครับ แสดงการครอบครองให้กับเจ้าหน้าที่หรือเขตนะครับผม เพื่อทำการประเมินภาษีที่ถูกต้องนะครับผม ส่วนที่ดินเพื่อการเกษตรรัฐยกเว้นให้เลยนะครับ สาม ปีแรกนะครับ สำหรับกฎหมายฉบับนี้นะครับ ทำขึ้นมาเพื่อทดแทนกฎหมายภาษีโรงเรือนและที่ดินนะครับ พศสองสี่เจ็ดห้า นะครับ และภาษีบำรุงท้องที่นะครับ พศสองห้าศูนย์แปด ที่ใช้กันมานานมากแล้วนะครับ กว่า แปดสิบ ปีเลยนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ โดยภาษีที่ดินฉบับใหม่นี้จะให้อำนาจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เป็นผู้จัดเก็บภาษีตามที่คณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำจังหวัดกำหนดนะครับ ส่วนภาษีที่ถูกจัดเก็บจะคิดจากมูลค่าทั้งหมดของที่ดินและหรือสิ่งปลูกสร้างนะครับ โดยผู้มีหน้าที่เสียภาษีคือเจ้าของที่ดิน สิ่งปลูกสร้างเจ้าของห้องชุดนะครับ หมายถึงคอนโดนะครับ และผู้ครอบครองทรัพย์สินหรือทำประโยชน์ในทรัพย์สินของรัฐนะครับ ทั้งนี้นะครับ ภาครัฐจะดำเนินการส่ง หนังสือให้กับเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับผม เพื่อ ให้เจ้าของทรัพย์สิน ประเภทที่ดินเปล่า สิ่งปลูกสร้างคอนโดบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม บ้านแฝด อพาร์ตเมนต์ นะครับผม โดยจะมีจุดประสงค์เพื่อสำรวจและยืนยันความเป็นเจ้าของ ในการใช้ประโยชน์เพื่อนำมาประเมินที่ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ คือเขาจะส่งจดหมายมาให้เรานะครับ แล้วก็ ในจดหมายเนี่ยก็จะแจ้งเลยว่าที่ที่อยู่อาศัยของเราหรือว่าที่อยู่ที่ส่งจดหมายมาเนี่ย เป็นที่อยู่เพื่อเพื่ออยู่อาศัยหรือว่าเป็นที่เพื่อการพาณิชย์อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือว่าจะเขาจะเก็บ มันจะมีเรทที่เก็บที่แตกต่างกันไปนะครับ ถ้าเราเขาส่งมาแล้ว ทางเขตส่งมาแล้วผิด แบบว่าเราเราส่งมาว่าเป็น ใช้เพื่อการพาณิชย์แต่จริงๆแล้วเนี่ย เรา อยู่เพื่อ เอ่อ ใช้เพื่ออยู่อาศัยเนี่ยเราก็สามารถ อ่า ทำเรื่องส่งจดหมายหรือว่าไปติดต่อที่เขตได้ภายใน สิบห้า วันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครได้รับจดหมายแล้วไม่ตรงตามข้อมูลเนี่ยไม่ตรงตามที่เราที่เราอยู่จริงๆ อย่างเช่น เอ่อ เราอยู่บ้านหลังเนี้ยเพื่อเป็นการอยู่อาศัยแต่ว่าตีพิมพ์ส่งจดหมายมาว่า เอ่อ ใช้เพื่อการพาณิชย์อันเนี้ยต้องรีบไปแก้ไขนะครับ เพราะว่าเรทภาษีมันจะไม่เท่ากันนะครับผม ครับ ส่วนภาษีที่ดินนะครับ อัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ของปี สองห้าหกสาม นะครับ ถึง สองห้าหกสี่ เนี่ยจะถูกจัดเก็บภาษีแบ่งเป็น สาม ประเภทนะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ ที่ดินเพื่ออยู่อาศัยนะครับ คิดราคาประเมินนะครับ ศูนย์ ตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ บาทแรกถึง ห้าสิบ ล้านเนี่ยเสียภาษี ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หรือประมาณล้านละ สองร้อย บาทนะครับ ถ้าเกิน ห้าสิบ นะครับ แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ล้านนะครับ ก็จะถูกเรียกเก็บที่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็คือล้านประมาณล้านละ สามร้อย บาทนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า ล้านถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท ก็จะถูกเรียกเก็บ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หรือประมาณล้านละ ห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งร้อย ล้านบาทขึ้นไปจะเก็บอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือล้านละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ครับ หมาย มีหมายเหตุนิดนึงนะครับว่าถ้าเป็นบ้านหลัก เป็นทั้งเจ้าของบ้านและที่ดินจะถูกยกเว้นภาษีนะครับ ห้าสิบ ล้านแรกนะครับ ถ้าเป็นบ้านหลังหลักแต่เป็นเจ้าของบ้านเฉพาะตัวบ้านอย่างเดียว จะยกเว้นภาษี สิบ ล้านแรกนะครับ หมายความว่าถ้าเป็นบ้าน บ้าน บ้านหลักที่เราอยู่ประจำบ้าน บ้านหลังแรกนะครับ ที่เราจดว่าเราเป็นผู้ครอบครองอยู่นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย ราคาบ้านที่เราซื้อมันไม่เกิน สิบ ล้านนะครับ ก็จะถูกยกเว้นภาษีให้โดยอัตโนมัตินะครับผม แต่ถ้าเกินจากนั้นก็จะคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ หรือว่า อ่า ล้านละ สองร้อย บาทนะครับ หลังจาก เอ่อ สิบ ล้านนั้นไป ราคาประเมิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ก็คือหลังที่สองเนี่ย ทุกๆ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ถ้าเราคิดมูลค่าง่ายๆว่า สามสิบ ปีเนี่ย จะเสียภาษีรวมก็ประมาณ หกพัน บาทนะครับ หมายถึงว่าถ้าเรามีบ้านหลังที่สอง แล้วเรา เราถูกเรียกเก็บเนี่ย ล้าน ล้านหนึ่งอะครับ หมายถึงว่าราคาประเมิน หนึ่ง ล้านบาทเนี่ย ก็ สามสิบ ปีก็จะประมาณ หกพัน บาทครับ หรือว่าล้านละ สองร้อย ก็คูณไปเลยครับ ถ้าเกิดบ้านหลังที่สองมีแพงกว่านั้นเป็น เป็น สอง ล้านก็จะถูกเรียกเก็บเดือน เอ่อ ปีนึงประมาณ สี่ร้อย ก็คูณไปอีกนะครับ นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้ดีก็เอาบ้านหลังที่เราอยู่ประจำ เป็นบ้านที่มีมูลค่าเยอะที่สุดครับ เป็นบ้านที่เราอยู่ประจำดีกว่านะครับ แล้วก็บ้านหลังที่เราไม่ค่อยได้อยู่บ้านหลังเล็กเนี้ย แล้วก็เอามาเสียตรงนั้นแทนก็ได้นะครับ ประเภทที่สองนะครับ ที่ดินรกร้างว่างเปล่านะครับ ก็จะเริ่มเสียภาษีตั้งแต่ เอ่อ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คิดง่ายๆคือล้านละ สามพัน บาทของราคาประเมินนะครับ แล้วก็จะเพิ่มมีอัตราที่เพิ่มขึ้นนะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สาม ปีนะครับ เพดานสูงสุดคือไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คิดง่ายๆว่าอาจจะเพิ่มประมาณ สิบ รอบ ก็คือทุก สาม ปีเพิ่มไปเลย สิบ รอบก็จะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ แต่จะไม่มากไปกว่านี้แล้วนะครับ เป็นที่ดินว่างเปล่านะครับ ที่ที่ เอ่อ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรก็จะถูกเก็บภาษีด้วยนะครับผม อ่า คิดง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าราคาประเมิน หนึ่งล้านบาทนะครับ หากเราปล่อยไว้ให้มันล่วงเลยไป สามสิบ ปีนะครับ เราต้องเสียภาษีนะครับ ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ เอ่อ ควรจะทำเป็นเอาไปทำประโยชน์เป็นปลูก อ่า ทำสวนทำอะไรก็ได้ครับ ตรงนั้นก็จะได้โดนลดหย่อนน้อยลงมาหน่อยนะครับ เพื่อ เพราะว่าที่ดินตรงนั้นจะไม่ จะไม่กลายเป็นที่ดินรกร้างแล้วนะครับผม ครับ สำหรับประเภทที่สามนะครับ ที่ดินเพื่อการพาณิชย์นะครับผม นะครับ อย่างเช่น อ่า อาคารพาณิชย์ที่เราเปิดข้างล่างเอาไว้ขายของ ขายอุปกรณ์ ผู้รับเหมา ขายเครื่องเขียน คือ คือที่เป็นตึกแล้วข้างล่าง ข้างล่างเอาไว้ อ่า ขายของแล้วข้างบนเอาไว้นอนผู้อยู่อาศัยอย่างเงี้ย ก็คือจะโดนคิดเรทนี้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นตึกที่สร้างขึ้นมาแล้วเพื่อการพาณิชย์ก็จะเป็นเรทนี้เลยนะครับผม โดยราคาประเมินเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ถึงห้าสิบ ล้านบาทนะครับผม อัตราภาษีที่คิดต่อปีก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หรือคิดง่ายๆก็คือล้านละ สามพัน ครับผม เรทต่อมาจะเป็น ห้าสิบถึงสองร้อย ล้านบาทนะครับ จะคิดอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าล้านละ สี่พัน บาทนะครับ ต่อปีนะครับ ต่อมาจะเป็นที่ สองร้อย ถึง หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ จะเสียภาษีอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หรือคิดง่ายๆอยู่ที่ล้านละ ห้าพัน บาทนะครับ จาก หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน ล้านบาทนะครับ จะคิดอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือว่าล้านละ หกพัน นะครับผม ต่อมาสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือเป็น ห้าพัน ล้านบาทขึ้นไป จะคิดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เจ็ดพัน บาทต่อ หนึ่ง ล้านบาท ก็คือล้านละหนึ่ง ล้านละ เจ็ดพัน บาทนะครับ พูดง่ายๆนะครับ สมมุติราคาประเมินเนี่ย หนึ่งล้านบาทนะครับ เราเสียภาษีอยู่ที่ เอ่อ ปีละ สามพัน นะครับ ถ้า สามสิบ ปีเนี่ย เราจะเสียภาษีอยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาประเมินกลายเป็น สองล้าน เราจะเสียภาษี สามสิบ ปีรวมแล้วเนี่ย ก็ประมาณ แสนแปด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ประมาณนั้นคูณสองไปนะครับ ก็จะประมาณนั้นเลย ก็ถือว่าจะเป็นเรทที่สูงกว่า เอ่อ ที่ดินเพื่ออยู่อาศัยเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นแนวทางที่ให้พี่ๆ หรือว่าคนที่กำลัง เอ่อ ดูเรื่องนี้อยู่เอาไปวางแผนได้นะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ ผมก็ ก็ลองดูนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านใดที่ได้รับจดหมายแล้วเนี่ย ข้อมูลไม่ตรงหรือว่า หรือว่าเขาระบุมาผิดว่าที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ย มันเป็นเพื่อการพาณิชย์แต่จริงๆแล้วเราเอาไว้อยู่อาศัยเนี่ย เอ่อ ภายใน สิบห้า วันนะครับ ต้องไปที่เขตนะครับ ไปทักท้วงแล้วไป ไปยื่นเรื่องแก้ไขได้นะครับ อย่าให้ล่วงเลยนะครับ เพราะล่วงเลยไปแล้วเหมือนกับเรายอมรับว่าที่อยู่ตรงนั้นเราเป็น เอ่อ อยู่เพื่อการพาณิชย์นะครับ มันเรทภาษีที่เขาเก็บมันก็จะคนละเรทกันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่า อย่า อย่าละเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ ที่มากขึ้นนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับ เอ่ เพื่อนๆพี่ๆหรือว่า ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมยังไงถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่า พูดผิดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องเราด้วยนะครับผม Phone Story นะครับถ้าคราวหน้าเนี่ยมี สาระดีๆอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะมา เล่าให้ฟังกันอีกแน่นอนนะครับผมขอบคุณมากๆครับ